สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Isuzu D-MAX 2026 ครับรุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของ Line Up D-MAX ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ดุดันกว่าเดิมเราไปดูกันครับว่าเจ้ากระบะพันแกร่งคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยนะครับ Isuzu D-MAX 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่แบบ Matrix ช่วยให้การส่องสว่างชัดเจน และมีมิติมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ใหญ่ และโดดเด่นกว่าเดิมเพิ่มความดุดันแบบกระบะสายลุยกันชนหน้าออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัย และช่วยเสริมหลักอากาศพลศาสตร์ของตัว รถล้ออัลลอยก็มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยในรุ่นท็อปจะมาพร้อมล้อขนาด 18 นิ้วลายใหม่ ที่ดูพรีเมียม และสปอร์ตอย่างลงตัวด้านท้ายรถก็มีการปรับปรุงโคมไทยเลดให้ดูเรียวคมมากขึ้นให้ความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแรงไปพร้อมกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในจะพบว่า Isuzu D-MAX 2026 ได้รับการปรับปรุงเรื่องความหรูหรา และความสะดวกสบายมากขึ้น ชัดเจนคอนโซลกลางออกแบบใหม่ ให้ทันสมัย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการวางตำแหน่งของหน้าจอและปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบตามหลักศิลศาสตร์ทำให้ใช้งานง่ายเบาะนั่งในรุ่นสูงสุด เป็นแบบหนังแท้เดินตะเข็บ สวยงามนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และมีระบบทำความร้อน ส่วนที่นั่งด้านหลังก็ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางมากขึ้น มีที่วางแขนตรงกลาง และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย ในด้านของขุมพลัง Isuzu D-MAX 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร Blue Power Turbo ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้ตอบสนองได้ดีขึ้นแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 190 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและฉับไวมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Shift on the FLY ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนได้ขณะรถวิ่งทำให้ตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานในเมืองทางไกล และเส้นทางออฟโรดอย่างเต็มที่ เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้าครับ Isuzu D-MAX 2026 ติดตั้งระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System เวอร์ชันใหม่ ที่เพิ่มความสามารถของกล้อง และเรดาร์ในการตรวจจับรถและคนเดินถนนได้แม่นยำขึ้นระบบเด่นๆ ก็มีทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop Go ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายขึ้นมาก รวมถึงมีระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่มีมุมมองชัดเจนมากขึ้น สำหรับระบบช่วงล่าง Isuzu ได้ปรับจูนให้มีความนุ่มนวลขึ้น โดยไม่เสียความแข็งแรงที่เป็นจุดเด่นของ D-Max ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนที่เสริมความแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีแต่ยังคงความนุ่มนวลในการใช้งานประจำวันอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่อ iConnect ใหม่ ที่สามารถสั่งงานบางฟังก์ชันของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่นการล็อก ปลดล็อกรถเช็คตำแหน่งรถรายงานสถานการณ์ใช้งาน และการแจ้งเตือนความผิดปกติของตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบ iMOOD ที่จะ พับปรับไฟในห้องโดยสารและเสียงดนตรีตามอารมณ์การขับขี่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้สนุกและผ่อนคลายมากขึ้น มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Isuzu D-Max 2026 เปิดตัวมาหลายรุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ประมาณ 620,000 บาท และรุ่นท็อปในตัว V-Cross Z4X4 จะอยู่ที่ราวๆ 1,180,000 บาท ราคาถือว่าแข่งขันได้ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ถ้าเทียบกับ Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger แล้ว ต้องยอมรับว่า Isuzu D-Max 2026 โดดเด่นในเรื่องความทนทานสมรรถนะของเครื่องยนต์ และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มส่วน Ford Ranger อาจได้เปรียบในเรื่องการออกแบบภายในและเทคโนโลยีบางจุดเช่นหน้าจอแนวตั้งและซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยกว่าเล็กน้อย แต่ในด้านการใช้งานจริง และค่าบำรุงรักษา D-Max ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและไว้ใจได้ในระยะยาว โดยเฉพาะคนที่เน้นใช้งานหนักหรือวิ่งไกลเป็นประจำ สรุปเลยนะครับ Isuzu D-Max 2026 คือรถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันทันสมัยห้องโดยสารที่หรูหราขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และสมรรถนะที่แข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกเส้นทางแถม ยังมากับราคาที่จับต้องได้และค่าบำรุงรักษาที่ไม่แรงจนเกินไปใครที่กำลังมองหารถกระบะคู่ใจสำหรับทั้งงานหนัก และการเดินทางแบบครอบครัว D-Max 2026 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Isuzu D-Max 2026 จากเราครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ